เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ สวยสมบูรณ์ทางภายนอกภายในเลยนะครับ ภายในสวยงามแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด สะอาดสะอ้านนะครับเบาะหุ้มหนังฟูๆมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ใช้ได้ครบปกติเลย ห้องเครื่องสวยๆบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก สีสันก็เงาฉ่ำทั้งคัน เครื่องดี เกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นครับ แอร์เย็นฉ่ำ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย ไปใช้ต่อได้เลยครับ ซื้อไปขับใช้งานได้เลย ไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อไปใช้ต่อเลย เครื่องเกียร์ดี เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบนะครับ รถสวยๆทั้งภายในภายนอก ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้ปี สองพันห้า ครับ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองอุบลครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ